โดรนอ่ะตั้งเกือบ 2,000 ตัวเนี่ย วิ่งมาในตัวเมืองแล้วมาหย่อนระเบิดใส่อำเภอเมือง ทางทหารเราก็เลยต้องเอาไข่ F16 เนี่ยไปหย่อนใส่ คาสิโนธรรมดาซึ่งมันปลูกในที่ของเราแล้วเราบอกให้มันรื้อออกมันไม่ยอมรื้อเราประท้วงไปเกือบ10 ครั้งแล้ว เราบอกงั้นถ้าไม่รื้อก็เอามาแบ่งใช้คนละครึ่งมันก็ไม่ยอมอีกก็เลยตอนนี้ ถล่มจนเละเลย บางคนก็บอกโอ้ยมึงไปถล่มไม่เห็นมันยังโครงสร้างมันยังสวยแค่มันตกแต่งใหม่ก็อยู่ได้ไหมนะ เราไปเห็นกับตานะอันนี้คนที่ชอบไปด่าทหารก็เลิกด่าได้แล้ว ที่บอกว่าเปลืองงบประมาณแผ่นดินวันละ 2,000 ล้านไข่ F16 อะไรลบครั้งหนึ่งเนี่ยคราวนี้เราหมดไปอ่ะ2 ครั้งเนี่ยเราหมดไปเนี่ยประมาณ100,000 ล้าน แต่ว่าถ้ามันพูดถึงความเสียหายนะ ความเสียหายของที่ว่าแม่ผ่านมาทั้งอุบล ศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์ จนมาถึงสระแก้วอรัญประเทศจนมาถึงตราดจันทบุรี7 จังหวัดเนี่ยมันเกิดความเสียหายเนี่ย มันเป็นแสนล้านนะเพราะว่าร้านค้าเขาขายของไม่ได้โรงแรมไม่มีคนพัก ผลกระทบอ่ะมันเป็นแสนล้าน แต่ว่าทำไมอ่ะ รัฐบาลเราไอ้อนุทินไอ้กระทรวงการต่างประเทศ
อยากได้ของเล่นจากแม่มะปูมันเราจะ
โฆษกรัฐบาล มึงหุบปากอยู่ทำเหี้ยอะไรมึงไม่มีปากเหรอ
แม่เอา
ไอ้บิ๊กเล็ก มึงไปเจรจากับมัน GBC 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 พ่อมึงตายกลัวเย็ดแม่ มึงทำไมไม่เรียกค่าเสียหายมันไอ้สัตว์ให้มันเรียกอยู่ฝ่ายเดียว นะ